สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้บีมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดนอกจากที่กำลังตามหา Honda HR-V วันนี้บีมมีเข้ามาคันหนึ่งจ้ะพี่น้องแล้วบอกเลยว่าคันนี้ราคาโคตรถูก และคันนี้นอกจากได้เป็นตัว Honda HR-V รุ่น หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว E ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบห้า และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ ออปชั่นบอกเลยว่ามีมาให้จัดเต็มกันเลยจ้าและคันนี้จัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติหน้าป้ายสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องมื้อนี้บินจัดราคาโปรโมชั่นมาให้เหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าผู้ใดสนใจบอกเลยว่าอย่ารอช้าคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา สนใจสามารถโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะ ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนะจ๊ะบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้ะมาจากบีจะพาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องขัดก็โตโครเมียม ตัดก็โตโลโก้ของ Honda มาให้ตรงรุ่น ไฟหน้าได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันกันเลยจ้า โครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันเลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแม่มาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้เขามีระบบความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส มาให้นำจ้า ฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน และออปชั่นด้านข้างตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กจัดชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อ และพี่น้องคันนี้บอกเลยว่าด้ามจับประตูฝั่งคนขับ หรือว่าคนนั่งพี่น้องสามารถปลดล็อกรถในการสอดมือเข้าไปได้จ้าและซีลศอกคันนี้พี่น้องสติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้า รอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน รับประกันเลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนจ้าและภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวภายในดำมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงาน ได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน แสดงผลในตัวกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้า เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ และตัวแอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวแอร์ออโต้ใช้งานง่าย และคันนี้ได้เป็นตัวกุญแจคีย์เลสกดปุ่มสตาร์ทมาแล้วจ้า เกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มีเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้แล้วก็ได้เป็นตัวเบรกโฮ และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆกันเลยจ้า สีรถตัวนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุก สีสวยเสมอรอบคัน แต่คันนี้บีมแจ้งก่อนว่ารถเข้าใหม่เฮายังบ่ได้ล้างเลยจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าสวยอีหลีจ้า และออปชั่นด้านท้ายตัวรถได้เป็นตัวชุดแต่งสปอยเลอร์มาให้มีเสาอากาศแบบขี้ฉลาม มีกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้า และซีลซอกด้านท้ายคันนี้พี่น้อง คันนี้นอกจากสติ๊กเกอร์เหรียญบาทคันนี้ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตบ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้า และที่เก็บของที่เก็บสัมภาระคันนี้พี่น้องเบาะแถวต่อยสองเนาะจ้าถ้าเราบ่ใช้เราสามารถพับเรียบร่างลงไปได้เราก็จะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น หรือว่าที่นั่งเราก็มีพื้นที่นั่งกว้างอีหลีจ้า และสีตัวรถฝั่งคนขับพี่น้อง คันนี้ได้เป็นตัวสีขาวมุกที่สีสวยเสมอรอบคัน คันนี้เข้ามาเรายังบ่ได้ล้างบ่ได้ทำความสะอาดอิหยังจักอย่างเลยจ้า และออปชั่นภายในได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองพับเก็บแบบไฟฟ้าแนะนำจ้า พวงมาลัยได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง มีแอร์แบ็กให้สองคู่หน้า และฝั่งขวามีครูซคอนโทรลมาให้นำจ้า ด้านหลังพวงมาลัยมีเป็นตัวเกียร์ Paddle Shift มาให้ และเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเท่านั้นจ้า ตัวเบาะฝั่งคนขับได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่า มีมาน้อยอีหลีจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่คันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้า และคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้บีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบิ่งเฮาทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า